กรี๊ดเลย แบงค์ แคลช ประกาศข่าวดี สวมแหวนเพชรนิ้วนางข้างซ้ายหวานใจ ยังไงหนอ แบงค์ แคลช ลงภาพสวมแหวนสาวที่นิ้วนางข้างซ้าย พร้อมแคปชั่นหวาน นานาไรบีนา เพื่อนรักเปิดวาร์ปหวานใจท่ามกลางแฟนเพลงแห่แสดงความยินดี สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก หลังนักร้อง แบงค์ ปรีติ บารมีอนันต์ อดีตนักร้องนำวงแคลช ออกมาโพสต์ภาพแหวนเพชรอยู่บนนิ้วนางข้างซ้าย พร้อมกับแคปชั่นสุดหวาน แหวนวงหนึ่งที่ผมทำไว้ เผื่อจะใส่ให้ใครสักคน พร้อมกับปิดแฮชแท็กว่าเพียงความทรงจำ จากนั้นนานาไรบีนาก็ได้เข้ามาแสดงความยินดี พร้อมกับเปิดวาร์ปสาวสวย ผู้คว้าหัวใจของหนุ่มแบงค์ไปครอง โดยนานาได้ระบุคอมเมนต์ว่า follow อยู่คนเดียวเลยนะ ยินดีด้วยเพื่อน ซึ่งเมื่อไปดูในอินสตาแกรมของหนุ่มแบงค์แล้ว ถึงกับร้องว้าวเลย เพราะสาวคนนั้นคือ กุ๊กกิ๊กมรกตพูลผล ดีกรีนางเอกสาวที่เจ้าตัวกด follow ตามอยู่คนเดียวจริงๆ และยังไม่เคยเปิดตัวต่อสื่อและสาธารณชนที่ไหนมาก่อน ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบ รวมถึงแห่เข้าไปส่องโปรไฟล์สาวผู้โชคดีกันยกใหญ่ งานนี้ไม่รู้ว่าจะมีข่าวดีกันอีกคู่หรือเปล่า ก็ต้องรอติดตาม และฟังจากปากหนุ่มแบงค์กันต่อไปดีที่สุด